สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจอมทอง จะพาทุกท่านไปชาร์จพลังกับธรรมชาติอันงดงามของเชียงใหม่ แหล่งเรียนรู้ที่เราจะพาไปในวันนี้คือ น้ำตกแม่เตี๊ยะ น้ำตกที่ได้ชื่อว่าสวยอลังการ และเป็นหนึ่งในอัญมณีของอุทยานแห่งชาติออบหลวงค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือม่านน้ำตกที่ไหลลงจากหน้าผาสูงประมาณ แปดสิบ เมตร เมื่อละอองน้ำต้องแสงพระอาทิตย์ จะเห็นเป็นรุ้งเล็กๆ สวยงามราวกับภาพวาด ช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดในการชมและถ่ายภาพคือ ระหว่าง สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบสอง นาฬิกา รับรองว่าภาพที่ได้จะประทับใจไม่รู้ลืมค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบใกล้ชิดธรรมชาติ สามารถกางเต็นท์พักค้างคืนได้ แต่ต้องจองผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะคะ ผ่านทาง Facebook ของทางอุทยานออบหลวง โดยจำกัดเพียง สี่สิบ หลังต่อคืน และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือไฟฟ้า จึงเป็นโอกาสดีในการพักสมองและเชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ทั้งนี้เพื่อรักษาความงดงามของธรรมชาติ งดนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง และช่วยกันนำขยะกลับออกไปด้วยนะคะ เพราะธรรมชาติสวยงามได้ถ้าเราช่วยกันรักษา การเดินทางก็ไม่ยากค่ะ จากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้ทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด ไปอำเภอจอมทอง แล้วเลี้ยวขวาข้างที่ว่าการอำเภอหรือวัดศพเตี้ย ขับตามป้ายบอกทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ก็จะถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่อลแปด ดอยแก้ว จากนั้นขับต่ออีก สี่ กิโลเมตร ก็จะถึงลานจอดรถของอุทยาน เมื่อเดินทางถึงลานจอดรถหน้าน้ำตกแม่เตียแล้ว จะต้องเดินเท้าเข้าอุทยาน ระยะทางประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร ก็ถึงน้ำตกแม่เตียแล้วค่ะ น้ำตกแม่เตียไม่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่สมบูรณ์ ช่วยหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรของชาวบ้านตำบลดอยแก้ว และเป็นพื้นที่ศึกษาระบบนิเวศที่เหมาะกับทุกวัย หากใครอยากสัมผัสธรรมชาติอย่างแท้จริง และเติมเต็มพลังให้หัวใจ อย่าลืมแวะมาที่น้ำตกแม่เตีย แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเชียงใหม่ค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขแท้จริงอยู่แค่เสียงน้ำไหล และลมพัดผ่านต้นไม้เท่านั้นเอง